สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปสถานที่ที่เป็นมรดกไทย มีอายุยาวนานกว่า สี่ร้อย ปี นั่นก็คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองครับ วันนี้เราออกเดินทางในตอนเย็นของวันศุกร์ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ว่ารถจะติดมากขนาดไหน อ๋อ ผมลืม คนข้างหลังผมคือปลา แฟนผมเองครับ วันนี้ถนนวิภาวดีขาออก รถเยอะพอสมควร แต่พอหลุดจากแถบรังสิตมาได้ ค่อยได้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อกันหน่อยครับ ยิงยาวมาหนึ่งชั่วโมง เราก็จะเจอทางแยกเข้าตัวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ข้อดีของการมีคนซ้อนท้าย ก็ไว้คอยโม้กันระหว่างรอไฟเขียวนี่แหละครับ ถึงแล้วที่พักของเราสวยๆ น่ารักน่ารัก ราคา แปดร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองครับ คืนนี้เราขอพักที่นี่นะครับ เช้าวันนี้อากาศแจ่มใส ลมเย็นๆ แสงแดดอุ่นๆ เราขี่ออกมาจากที่พัก แล้วก็คุยกันมาตลอดทางเลย ไม่รู้มีอะไรคุยกันนักกันหนา ไปกันเถอะครับ วันนี้เราจะไปไหว้พระกัน และที่นี่ก็คือวัดพุทธไทยสวรรค์ เชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งวัดที่ไม่ได้โดนข้าศึกทำลาย เพราะฉะนั้นโบราณสถานของที่นี่จะยังมีให้ชมอีกมากมายเลยแหละครับแฮม จังหวะนี้เหมือนหนังเกาหลีเลยเนาะทุกคนสำหรับผมแล้วที่นี่เหมาะกับผมมาก เพราะมีปรางพระประธานตรงกับวันอังคารวันเกิดของผมเองเลยครับหลังจากเดินชมทั่วทุกที่แล้ว เราก็มาสักการะหลวงพ่อดำ ในนี้อากาศเย็นสบายมากเลยครับเราเลยถือโอกาสนั่งพักกายฟังเสียงรำไรของพระท่านกำลังสวดทำวัดเช้าไปด้วย อ้ายสบายมากหลังจากพักกายสบายใจกันแล้ว เราสองคนก็เลยแวะชมตำหนักสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ภายในจะมีจิตรกรรมฝาผนังสมัยอยุธยาตอนปลาย เป็นเรื่องราวของสมเด็จท่านได้ไปนมัสการรอยพระพุทธบาทณประเทศลังกาแนะนำให้ดูแต่ตามืออย่าต้องนะครับ จงรักษาคุณค่าความเป็นมรดกของไทยเอาไว้ เพื่อตอกย้ำตัวเองและคนรุ่นหลังว่าเราคือใคร ช่างวิจิตรงดงามเหลือเกินครับ เราพามาชมวัดไทยกันแล้ว เห็นว่าไปอีกไม่ไกล มีโบสถ์คริสต์อยู่ที่หนึ่ง ลองไปกันดูเลยครับ เผลอแป๊บเดียวก็ถึงวัดนักบุญยอเซฟแล้วครับ มาถึงกันแล้ว เข้าด้านในกันเลยดีกว่าครับ ความรู้สึกที่เข้ามาในโบสถ์คริสต์ สำหรับผมแล้วไม่รู้สึกถึงความน่ากลัว มีแต่ความรู้สึกเรียบง่าย สวยงาม และที่เซอร์ไพรส์ นี่เป็นครั้งแรกของแฟนผมเลย เธอเพิ่งเคยเข้าโบสถ์เป็นครั้งแรกครับ ไหนๆก็ไหนๆ ถ่ายวิดีโอให้ปลาลง ไอ จี ไปเลยแล้วกันครับ ไปกันต่อดีกว่าครับ เราคุยกันว่าจะแวะนากรุงเก่าคาเฟ่อีกสักที่หนึ่ง คงจะเป็นแลนด์มาร์คสุดท้ายของทริปนี้แล้วล่ะครับ อยู่กันที่นากรุงเก่าครับ แวะคาเฟ่ตามวิถีใบ
ไม่ดี
วิถีใบต้องแวะคาเฟ่ไม่รู้เพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะว่าแดดร้อน แล้วก็มานั่งกินอะไรเย็นๆ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
ชิม
อืม ช็อกโกแลต
นี่เราเป็น
ยูทูบเบอร์
ทำช่อง โอ้
เยอะมากเลย
เยอะมากครับ เยอะมาก
เอาช้อนมีแล้วนี่หว่า
อ๋อ อื
อื
ม
ม
ลดความอ้วน
อืมพูดทำไมเรื่องที่ไม่ควรพูดเวลาเข้าคาเฟ่คือเรื่องลดน้ำหนักนั่นเอง แล้วดูครับงานดำการเดินทางของเราในครั้งนี้ทำให้เรารู้อะไรบางอย่าง มันอาจเป็นปรัชญาชีวิตที่เราเคยเห็นผ่านๆตา คือเราไม่ต้องยืนในที่ที่ดีที่สุดหรอก แต่จงยืนในที่ที่ทำให้ชีวิตเรามีความสุขก็พอ จริงไหมนะครับทุกคนกลับมานะครับ บ๊ายบาย
ไม่ไหวแล้ว
เจอกันทริปหน้า
เดี๋ยวจะร่วงหรือเปล่า